ที่เห็นนี่ดิฉันออกเองนะคะ และดิฉันเนี่ยเป็นลูกค้ารายแรกอีกบูธนะคะ ของบูธคนคนนี้ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
แนะนำตัวนิดนึงคุณชื่ออะไรแล้วมาจากรายการอะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมเดียนะครับ มาจาก The Restaurant War Season 2นะครับ จริงๆ วันนี้มากับคุณแม่นกกี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีน้องน้ำใจด้วยครับผม อยู่ที่บูธ20 นะครับ
แล้วในบูธนี้เนี่ยมีขนมหรือว่า
ครับผมแล้วก็ อ่ะโอเคครับ ในบูธของเรา
แบบประสนใจอะไรขายไหมครับผม
ได้ครับผมในบูธของเรานะครับอ่ะอย่างแรกเลยเราจะมีกะหรี่ปั๊บของคุณแม่นกนะครับผมจะมีทั้งหมด 3 ไส้นะครับผมจะมีเป็นไส้ไก่ครับผมแล้วก็มีเป็นไส้เห็ดหอม อีกอันหนึงจะเป็นไส้เผือกไข่เค็มนะครับผมยังไงก็ลองมาทานได้ ส่วนขนมจะมีเป็นทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็น นี่เลย crema catalana ครับผมจะมาจาก EP ที่ 2 ที่ผมทำในรายการเลยนะครับผมอีกตัวหนึ่งจะเป็น
อือฮึ
pavlova ครับ pavlova จะเป็นขนมที่มาจากประเทศออสเตรเลียครับผมดีไซน์มาจากประเทศออสเตรเลียครับ
มาจากออสซี่นี่
ใช่ครับเป็นขนมออสเตรเลียครับผมแล้วก็อีก 3 ตัวนะครับจะเป็นเบเกอรี่เค้กนะครับจะมีเป็น
สามตัว
coconut ครับตัวนี้ครับจะเป็น
อ๋อนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่
roasted coconut cake ครับผม dark chocolate mousse แล้วก็ Basque burnt cheesecake ตัวพิเศษตัวหนึ่งเลยที่ผมจะแนะนำจะเป็นตัว roasted coconut cake ครับจะเป็นคล้ายๆกับขนมไทย มันจะมีกลิ่นหอมของกะทิอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ครับยังไงก็มาอุดหนุนได้ที่ร้านบูธB20นะครับเป็นของแม่ค้านกกี้กับพ่อค้าเดียนะครับ จาก The Restaurant War Season 2ครับ
ครับผมแฟดนิดนึงได้ข่าวว่าในตัวกะหรี่ปั๊บของแม่นกกี้อ่ะ
ครับ
ไส้เผือกอ่ะ ได้ข่าวว่ามีใส่ไส้ไข่เค็มด้วยใช่ไหม
ใช่จะบอกว่าจริงปกติแล้วว่าไส้เผือกของพี่นกกี้อะครับจะไม่ได้ใส่ไข่เค็มเลยแต่งานเนี้ยพิเศษโดยเฉพาะเลยพี่นกมีเป็นไส้เผือกไข่เค็มเป็น special flavor เลยของวันนี้ของที่งานนี้เลยครับ
นี่ขออนุญาตให้ถือ product นิดนึงนี่
ใช่ขออนุญาตนะครับนี่นะครับจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ครับจะเป็นกะหรี่ปั๊บนะครับทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับผม 1 กล่องจะราคา 129 บาทนะครับยังไงก็มาอุดหนุนกะหรี่ปั๊บของพี่นกได้นะครับ
นี่นะฮะชายเดียนะฮะราชาขนมหวานบ้านสีเขียวนะฮะแล้วดูนะบูธตรงข้ามนู้นอ่ะราชินีขนมหวานคุณมีอะไรอยากจะบอกกับราชินีขนมหวานไหม
ก็คอยดูแล้วกันครับว่าของใครจะแรงกว่ากัน
ว้ายตายตายตายอันนี้ไม่ได้เสียมนะคะก็แบบว่า
อ่า
ผ่านฝีมือมาแล้วอะค่ะผ่านการปัลูกปั้นมาแล้วจากเชฟนะคะ
ได้คร บ ต้นนะครับเชฟเดียวกันด้วย
นี่ นะฮะทุกคนเลยนะฮะก็
ได้ครับ
ช่วย support หนุ่มคนหล่อคนนี้ด้วยนะฮะ
ได้ขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็คุณแม่คนสวยคนนี้ด้วยฮะที่ตอนนี้กำลังไป ดูตามละแวกเพื่อนบ้านนะคะนี่
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
ขอบคุณนะครับนี่นะคะฝากกะหรี่ปั๊บแล้วก็ขนมหวานนะฮะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนก่อนจะจากกันอ่ะถ้าเกิดว่างานจบแล้วว่าอยากจะไปอุดหนุนที่ร้านคุณอ่ะไปที่ไหนครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับ อ๋อ โอเคครับ ถ้าสมมติงานจบแล้วสามารถไปที่ร้านสิริคาเฟ่บิสโตรนะครับจะอยู่ที่ปทุมธานีครับ อยู่ตัวจังหวัดปทุมธานีเลย แต่สามารถ search หาใน Google Map ก็ได้นะครับผมที่ร้านจะมีทั้งเบเกอรี่เครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามร้านของผมด้วยนะครับชื่อว่าสิริคาเฟ่บิส่โตรนะครับ
นี แม่มาพอดีเลย
คุณแม่นกฟัง
<laughs> นี่แม่นกกี้มาพอดีเลย
ค่ะแม่นกกี้มาพอดีเลย
อันนี้ของเขตเองนะคะซื้อเป็นลูกค้ารายแรกนะคะนี่
ใช่นี่คือลูกค้าที่มาเปิดบิลของเราค่ะ
อุ้ยเลิศมากเลยสวยคุณลูกก็งามไปหนึ่งเดแมท <laughs> นะฮะ นี่ ฝากด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าอยากจะแบบว่าอุ่นร้อนๆต่อที่บ้านอ่ะ ใช้อุปกรณ์อะไรครับผม
ใช้หม้ออบลมร้อนค่ะไม่แนะนำไม่ใช้ไมโครเวฟนะคะมันจะทำให้แป้งนิ่มค่ะ
อ๋อโอเคครับผมก็เตือนไว้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะทานกะหรี่ปั๊บแต่ว่า รอแบบว่าหิวตอนดึกมันไม่ใช่เรื่องตลกอะไรอย่างงี้ไงนะฮะก็ แนะนำนะฮะ
ถ้าหิวตอนดึกออกจากตู้เย็นกินเลยค่ะไม่ต้องอุ่น
อุ้ยเลิศเหมือนกันนะ
เพราะว่าลูกค้า 90% ทำแบบนั้นค่ะ
ว้ายตายแล้ว
ใช่ไหมคะถามไปบอกทันอุ่นไหมคะทุกคนก็จะบอกว่าไม่เคยอุ่นเลยออกจากตู้เย็นกินเลย
โอเคฝากด้วยนะฮะนี่สวยคุณลูกก็อ้ำรอบสองไปนะฮะนี่
อร่อยเหมือน ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ product นะฮะ